ดีค่ะวันนี้มาทำกับข้าวให้ดูนะคะ เราจะมาทำ หอยนางรมสดนะคะ ซื้อมาแบบสดๆนะคะ ซื้อมา อ่าซื้อมาสองถุงนะคะ สดๆเลยนะคะแกะมาสดๆนะคะ เราจะเอามาทำน้ำแดงนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดก่อนใช้ แป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งมันก็ได้นะคะ อ่าล้างให้สะอาดนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้เราจะมาลวกลวกไม่ถึงหนึ่งนาทีประมาณสักสิบวินะคะ เราจะมาลวกซะก่อนเราจะมาทำอ่าน้ำแดงนะคะ เครื่องของเราก็จะมีกระเทียมโทนทุบพอแตกแล้วก็จะมีขิงนะคะ ขิงอ่าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็จะมีหอมแดงซอย ก็จะมีต้นหอมนะคะสำหรับโรยหน้า จะใช้ต้นหอมหรือจะใช้จะใช้ขึ้นช่ายก็ได้นะคะสำหรับโรยหน้านะคะ ก่อนอื่นเรามาจะลวกอันนี้ก่อน เรามาลวก ลวกซะก่อนนะคะ ใส่น้ำไปนิดหน่อยเราจะมาลวกก่อน ลวกประมาณน้ำเดือดแล้วลวกประมาณสักสิบวิก็พอแล้วจ้ะ สูตรนี้ทำง่ายนะคะทำไวๆจ้ะ ใช้เวลาผัดเนี่ยไม่นานนะคะ เพราะว่าเราลวกเสร็จแล้ว ทำไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้วจ้า โอเคนะคะ เดี๋ยวจะไปลวกลวกเสร็จแล้วก็เอามาล้างน้ำให้สะอาด เราทำซอสซอสเดี๋ยวเราจะมาทำซอสนะคะ ว่าซอสแล้วทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำซอสกัน ต้มน้ำให้เดือดก่อน โอเคจ้าน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่ลวกลงไปประมาณสักสิบวิพอละ น้ำเดือดจะจัดก่อนนะคะ น้ำเดือดจะจัดก่อน โอเคน้ำเดือดแล้วใส่ลงไป แป๊บเดียวนะคะไม่ไม่นานนะคะ ลวกแป๊บเดียว เนี่ยพอเราลวกลงไปน้ำมันก็จะเป็นสีฟ้าๆอย่างนี้นะคะ เป็นน้ำทะเลจ้ะ เพราะว่าหอยนางรมเนี่ยมันอมน้ำ ลวกประมาณนี้นะคะประมาณสิบวิก็เทน้ำออกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดจ้า มาจ้าเรามาทำซอสกันก่อนนะคะ ก่อนอื่น ขาดไม่ได้เลยคือซอสหอยนางรม อ่าอ่าหอยของเราก็ไม่เยอะไม่เยอะเท่าไหร่นะก็จะใส่ประมาณแค่ช้อนเดียวพอซอส หอยนางรมหนึ่งช้อน พริกไทยใส่พริกไทยเข้าไปพริกไทยพอประมาณโอเค น้ำตาลหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชานะคะหนึ่งช้อนช้อนช้อนไม่ใหญ่นะคะช้อนเล็กๆ ซีอิ๊วประมาณหนึ่งช้อนกะเอาประมาณหนึ่งช้อนนะคะประมาณนี้นะคะ ตามด้วยน้ำมันงาพอประมาณ ใส่ผงคนอไปนิดหน่อยประมาณครึ่งช้อนชาประมาณครึ่งช้อนชานะประมาณนี้นะคะนิดเดียวนะคะ ใส่แป้งข้าวโพดไปนิดหน่อยไม่เยอะประมาณครึ่งช้อนชาประมาณนี้นะคะครึ่งช้อนชานิดหน่อยจ้า จากนั้นก็ผสมน้ำเล็กน้อยประมาณสักไม่ถึงครึ่งถ้วยนะคะเพราะว่าน้อย ประมาณนี้นะคะ ใส่นะเพราะว่ามันไม่เยอะจ้ะมันนิดเดียวนะคะตอนนี้เรามาเปิดไฟเลย เปิดไฟ ใส่น้ำมันเข้าไปพอประมาณเพราะทำไม่เยอะ เพราะว่าแพงมากเลยนะคะซื้อมา หอยนางรมมีราคาแพงมากเลย ใส่น้ำมันเข้าไปพอประมาณน้ำมันไม่เยอะนะคะน้ำมันพอประมาณนะคะ ประมาณนี้โอเค ทีนี้เราก็จะมาใส่กระเทียมหอมกระเทียมขิงกระเทียม ใส่ลงลงไปผัดลงไปให้เหลืองเลยจ้ะ ผัดให้เหลืองหอมเลยนะคะ ผัดให้เหลืองหอมเลยจ้า ผัดให้เหลืองเลยนะคะ จะได้หอมๆ อืม พอหอมดีแล้ว เราก็ใส่ซอสลงไปเลยจ้า หอมดีแล้วใส่ซอสลงไปนะคะ ซอสที่เราผสมไว้นะคะ เบาไฟลงนิดนึง ใส่ซอสลงไป ใส่ซอสลงไปนะคะ ตามด้วยหอยนางรมที่เราลวกไว้ตะกี้นี้ใส่ลงไป ตามด้วยต้นหอมที่เราทำไว้นะคะ ต้นหอมใส่ลงไป โอเค โอเค ทีนี้ก็ไฟแรง เปิดไฟแรงได้เลยนะคะ สวยงามมากเลยจ้า ผัดให้เข้ากัน ผัดให้เข้ากันก่อนนะคะ ผัดให้เข้ากันก่อนจ้า ทีนี้เราจะมาใส่อ่า เหล้าจีนเข้าไปหน่อยนะคะ ใส่เหล้าจีนเข้าไปหนึ่งฝาจ้า เหล้าจีนนะคะ อบไปก่อนนะคะ ชิมดูได้นะคะ ทำกินเองไม่เป็นไรจ้า อืม อร่อยมาก อยากใส่น้ำตาลอีกนิดนึง ใส่น้ำตาลอีกนิดนึงนะคะ ใส่น้ำตาลอีกครึ่งช้อน ความหวานไม่พอใส่น้อยไป ใส่น้ำตาลอีกครึ่งช้อนพอ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า ง่ายๆนะคะ รอสักหนึ่งนาที อืมอร่อยมาก รสชาตินี้พอดีแล้วจ้ะ โอเคใส่จานได้เลยนะคะ ง่ายๆจ้า เสร็จแล้วนะคะ หอยนางรมน้ำแดงจ้ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ